สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีนะครับไม่ว่าจะเป็นราคานะครับห่อตุ้มนะครับหรือทั้งกระถางนะครับวันนี้มีเยอะแยะมากมายให้ชมเลยนะครับดูให้จบนะครับวันนี้บอกเลยครับว่ามีแต่บอนสีสวยๆราคาพิเศษทั้งนั้นเลยครับบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบุษรินนะครับเปิดด้วยราคาห่อตุ้มนะครับนี่เซ็ตเซตเอ่อแรกๆเนี่ยจะเป็นห่อตุ้มนะครับราคาพิเศษเลยนะครับใครสนใจอยากได้แบบห่อตุ้มนะครับนี่สี่สิบบาทครับบุษรินวันสวยๆแบบนี้นะครับจัดแบบห่อตุ้มไปเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับให้พิเศษในราคาเพียงสี่สิบบาทเช่นกันครับสาวนครชัยศรีหน้าแผงแบบนี้นะครับผมแบ่งในราคาห่อตุ้มพิเศษนะครับเอ้าจริงๆนะจากเกือบร้อยไม่ขายเอาไปเพียงแค่ห้าสิบบาทห่อตุ้มเลยครับสวยแบบนี้นะครับนี่มีแฝงลายปากคาแบบนี้นะครับจัดไปเลยนะครับนี่ห่อตุ้มสวยๆสามสิบบาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่า
นี่ครับ เทวาสุ นี่ต้นนี้เป็น สีต้นนี้นะครับ
ไรทองประเสริฐนะครับนี้จัดห่อตุ้มงามๆราคาดีๆเอาไปสามสิบบาทก็พอนะครับเป็นมณีล้อมเพชรนะครับหน้าด่างสวยด้วยนะครับแล้วก็กระถางนี้มีสองต้นนะครับเอ้าเออบอนสีต้นนี้ผมขายทั้งกระถางแล้วกันนะครับฟอร์มกำลังสวยนะครับเอาไปในราคาพิเศษกระถางนี้นะฟังดีๆนะครับ
สีต้นนี้ครับ
ห้าสิบห้าบาทครับครับมีชื่อว่านารีบูรพานะครับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปทั้งกระถางเลยดีกว่าไม่ต้องห่อตุ้มนะครับทั้งกระถางนี้ให้ราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับข้ามมาที่บอนโบราณหน่อยนะครับนี่เป็นตระกูลยักษ์นะครับนี่ต้นนี้นะครับสวยมากๆนะครับทรงใบยาวนะครับนี่ใครสนใจนะครับโอ้โหกระดูกสวยนะครับนี่เดี๋ยวกัดสีแดงขึ้นไปเรื่อยๆเลยเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นะครับส่งทั้งกระถางนะครับต้นนี้สวยมากผมแบ่งให้ต้นเดียวเช้าวันนี้ราคาดีๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่ฟังดีนะครับเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับปักษาพนาวันโอ้โหดูดูแข้งเขาอันนี้หลอดใหม่นะนี่แข้งนี่แข้งอันนี้หลอดใหม่ขาวจั๊วเลยนะครับนี่เอาปักษาพนาวันต้นนี้จัดไปในราคาพิเศษห่อตุ้มนะต้นนี้ห่อตุ้ม
สีต้นนี้นะครับ เอ่อ
เอาให้ไวนะครับสี่สิบบาทครับสวยแบบนี้นะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับอู้ด่างงามมาก
โอ้ฟอร์ม
นี่เขาอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับแต่ว่าผมจะให้ในราคาห่อตุ้มนะครับเวลาส่งแล้วก็จะเอากระถางออกแล้วก็ห่อตุ้มมีดินด้วยนะครับเอาจัดไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับเศรษฐีเงินล้านฟังให้ดีนะครับ เอาให้ไวนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่จัดให้พิเศษเลยนะครับเอ่อใครอยากได้
นี่ดา
ความงามแบบนี้ดารานพรัตน์ห่อตุ้มนะครับห่อตุ้มให้ในราคาพิเศษนะดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับอ่ะสวยๆแบบนี้ห่อตุ้มเอาไปเก้าสิบบาทก็พอครับนะครับเป็นโวเคโนหน้าแผงนะครับเพราะว่าความแตกต่างของเอ่อแต่ละต้นที่ขึ้นใน
ต้นนี้นะครับ
อี พี แต่ละ อี พี จะแตกต่างกันนะครับแต่ต้นนี้ย้ำว่าเป็นโวเคโนหน้าแผงอีกต้นหนึ่งไซส์ใหญ่มากเลยนะครับมีหัวแน่นอนนะครับดูโคนเขาโคนใหญ่หัวใหญ่แน่นอนนะครับเอ้าขายในราคาห่อตุ้มนะต้นนี้เอาให้ไวนะครับโวเคโนหน้าแผงต้นนี้ เอาไปเอาไปเลยนะครับพิเศษโปรโมชั่นแปดสิบบาทครับไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ก็ปลูกมานานแล้วนะครับจะแบ่งในราคาห่อตุ้มอีกต้นหนึ่งนะครับสวยเนาะดูสิ
เป็นลูก
กระดูกสีดำวิ่งสวยมากๆเลยนะครับเอ้า ใครได้ไปก็ไปจดชื่อเองนะครับทำจำนวนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเขาอยู่ในกระถางนี่สิบนิ้วเลยนะครับเอ้าจัดไปในราคาห่อตุ้มพิเศษเช้าวันนี้นะครับนี่ให้ไปเลยในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมีมาทีนะครับพรหมพิมานสวยๆอย่างนี้กระถางสี่นิ้วนะครับต้นนี้ผมส่งให้ทั้งกระถางแต่ให้ราคาพิเศษนะครับสามสิบบาทก็พอไม้นะครับเป็นลูกไม้อึ่งนะครับสวยๆแบบนี้นะครับดูดูดูหน้าของเขาก่อนนะครับกระถางหกนิ้วเลยนะต้นนี้ใครสนใจนะครับอ้าวผมให้ในราคาห่อตุ้มนะยกสิทธิ์เอาไปตั้งชื่อเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอครับต้นนี้นะครับปักษาสุวรรณนะครับนี่เห็นไหมเขาน่าจะเป็นกาบกระเทยเพราะว่าแข้งไม่มีนะครับแข้งไม่มีแล้วนะครับน่าจะแผลงมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ปักษาสุวรรณต้นนี้นะครับเอาไปในราคาห่อตุ้มพิเศษนะเอาให้ไวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองไม้นะครับเป็นลูกของเจ้าสาวนะครับที่ผมผสมเองเก็บไว้โอ้ยต้นนี้น่าจะข้ามปีเลยแหละนะครับกว่าจะได้ไซส์นี้นะครับไม้สวยมากนะครับกระดูกขาวสวยมากดูสินะครับนี่นี่นี่ดูชัดๆนะครับนี่ผมส่งราคาห่อตุ้มนะราคาห่อตุ้มฟังดีๆนะครับแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่านพเก้านะครับนี่ผมแบ่งในราคาห่อตุ้มนะไซส์ใหญ่นะครับนี่หกสิบบาทนะครับถูกๆจัดไปครับสวยมากไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับน้องอยู่ในกระถางนะครับ
โอ้นานๆจะ เป็นลูกครับ เป็นลูกครับ เป็นบอลสี โชคล่ำซ้ำ
แปดนิ้วเลยนะเดี๋ยวผมจะส่งแบบห่อตุ้มต้นนี้ราคาพิเศษไปเลยโชคล่ำซำนะครับนี่จัดให้นะครับเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับแผงจากเจ้าสาวนะครับมีชื่อว่าคุณหญิงนะครับเนี่ยต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นไม้ของท่านอาจารย์ชาวลิตด้วยนะครับใครสนใจต้นนี้นะครับคุณหญิงนะครับนี่จัดให้ในราคาพิเศษดูเขาแผลงสวยมากเลยเห็นไหมยิ่งโตยิ่งเข้มยิ่งกัดนะครับเอ้าเอาไปในราคาพิเศษนะเช้าวันนี้นะครับ
บอลครับ
เจ็ดสิบบาทครับไม้ทั้งคู่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับความเปรอะของเขากับความเอ่อออกไปทาง
นี่นะครับเป็นลูก
dark ของเขานะครับเป็นลูกไม้นะครับกระถางนี้ผมแบบห่อตุ้มเลยนะเซตคู่นะครับเซตคู่นะครับสองกระถางเนี้ยเจ็ดสิบบาทว้าวไซส์ใหญ่นะครับมีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมแบ่งทั้งกระถางนะครับราคาโปรโมชั่นต้นนี้นะครับผมจัดให้เช้าวันนี้เพียงแค่ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับไซส์ไม่เล็กนะครับมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะครับนี่เห็นไหมฮะมีแข้งด้วยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่ผมแบ่งห่อตุ้มเช้าวันนี้นะครับหลวงปู่สิทธิ์ไซส์ใหญ่หกสิบบาทนะครับขายทั้งกระถางนะครับต้นไหนขายทั้งกระถางหรือห่อตุ้มเราจะแจ้งทีละต้นเลยนะครับนี่ช้าๆนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับเศรษฐีปีชวดต้นนี้นะครับนี่เอาไปเลยในราคาพิเศษเพียงเก้าสิบบาทครับเป็นหอคำหลวงโอ้โหผมบอกเลยครับว่าต้นนี้น่าเทพมากเลยนะครับนี่หอคำหลวงนะครับเหลืองๆนะต้นจริงใครเห็นเนี่ยชัดกว่านี้นะครับเอ้าผมแบ่งเช้าวันนี้นะครับ
ต้นนี้นะ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ต้นนี้นะครับ
หอคำหลวงต้นนี้นะครับอ้าวสวยๆนะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองส่งทั้งกระถางนะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับนี่สวยมากนะครับนี่เอาไปในราคาเช้าวันนี้นะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับหหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้สวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเอาไปเลยนะครับทั้งกระถางนะครับต้นนี้เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเล็กเราจะส่งทั้งกระถางให้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับลูกไม้ดูสิสวยเนาะเอาไปสี่สิบห้าบาทไซส์ใหญ่มากครับนี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ผมขายแพ็คคู่นะครับนี่ต้นนี้ต้นเดียวก็เป็นร้อยแล้วนะครับเอ้าผมให้คู่นี้นะครับฟังดีๆนะครับคู่นี้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองไม้เหมือนกันครับนี่ผมแบ่งเซตคู่นะครับเซตที่สองนะครับต้นนี้ดูต้นนี้สิสวยมาก
นี่นะครับครับ ต้นนี้นะครับเป็น โอ้ นี่ก็เป็นลูกครับ
ถ้าลงขายนี่เป็นร้อยเลยนะครับเอาไม่เป็นไรคู่นี้ใครสนใจนะครับนี่ดูความงามเขาก่อน เก้าสิบบาทเท่านั้นเองสวยอีกเซตหนึ่งนะครับนี่ดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่
แบ่งเซตครับ
งามมากนะครับนี่ก็เป็นความสวยของเขาเหมือนกันนะครับลูกไม้คู่นี้นะครับนี่โอ้โหสวยมากนะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าหน้าอย่างนี้ก็เป็นร้อยแล้วอ่ะเอาไป เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับคู่นี้นะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้มีจำนวนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นลูกไม้สีเหลืองนะครับนี่เม็ดสวยมากเลยนะครับผมแบ่งแบบห่อตุ้มแล้วกันนะครับเพราะว่าเคยขายเป็นต้นเนี่ยประมาณ
ต้นนี้นะครับครับ
เจ็ดแปดร้อยขึ้นอ่ะอ่ะผมแบ่งหนึ่งต้นให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับเท่านั้นไซส์ใหญ่นะครับไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับห่อตุ้มหนึ่งร้อย หกสิบหกบาทเท่านั้นเองครับแบบนี้นะครับนี่ดูมีประมาณ สี่ห้า ต้นเลยเอาจัดไปห่อตุ้มฟังดีๆนะครับมณีล้อมเพชรแผงนี่สวยนะนี่นะครับนี่ห่อตุ้มนะครับชุดนี้นะครับเอาไปแปดสิบบาทก็พอครับถูกมากต้นนี้นะครับผมแบ่งแพ็คคู่นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้ผ่านะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่อันเนี้ยหน้าเม็ดอย่างเงี้ยสวยเนาะนี่ดูหน้าด่างเหลืองด้วยนะครับเอ้าคู่นี้ผมแบ่งให้นะครับ
สอง
เอาให้ไวเลยนะครับคู่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับสวยนะครับติดทองด้วยนะครับเอาใครสนใจต้นนี้นะครับศิลาหุ้มทองจัดไปในราคาพิเศษนะครับต้นนี้เก้าสิบบาทนะครับเป็นพรรัตนะแผงนะครับโอ้สวยนะครับนี่ใบใหม่นะครับจัดห่อตุ้มเลยนะครับพรรัตนะต้นนี้จัดไปแบบห่อตุ้ม เก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับชื่อว่าเจ้าคุณพระคลังนะครับไซส์กระถางแปดนิ้วแล้วนะดูเขามีหน่อมาแล้วแสดงว่าหัวใหญ่มากนะครับส่งแบบห่อตุ้มเจ้าคุณพระคลังบอนเก่าต้นนี้นะครับจัดไปในราคาพิเศษเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับไปถึงปุ๊บผ่าได้เลยเป็นบอนนอกตู้ด้วยนะครับนะครับมีชื่อว่าเทวาสุริยันนะครับเขาน่าจะติดแผงส้มนะครับเป็นเหลืองทองด้วยก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ผมมีจำนวนไม่เยอะนะครับเพราะว่าทำยากนะครับหน้าพิเศษแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับมีแบ่งให้นะครับในราคาเพียงแค่ฟังดีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับอยู่นอกตู้นะครับแข็งแรงมากเลยนะครับนี่ดูความสวยของเขาดูใบของเขาก่อนนะครับนี่
ครับมี ต้นนี้ ครับ
นี่ผมจำได้ว่าผมผสมมาจากแม่ต้นสีมหาโพธิ์นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับอ่ะจัดไปในราคานี้นะครับห่อตุ้มนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เก้าสิบบาทเท่านั้นเองสำหรับอี
เอาละครับครับ
พี นี้ต้องลาไปด้วยเจ้าล้านช้างนะครับต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับพิเศษโปรโมชั่นเจ้าล้านช้างบอนเก่าหายากนะครับนี่นี่ เก้าสิบ บาทนะครับ แต่ต้นเนี้ยให้ทั้งกระถางเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับนี่เอาละครับฝากติดตามกดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันในแต่ละเช้าของวันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ